นี่เป็นเขาเป็นเขาเป็นน้ำตกปาดผีไปเป็นที่ที่ส่งวิญญาณของไทโซมไททรงดำไทดำขึ้นไปผีฟ้าเรียนเนี้กว่าน้ำตกปาดผีไปเป็นที่ที่ส่งวิญญาณไทดำไปหาแทนเรืงเชิงเขาอรี่จะเป็น ของเขานี่ส่งยันใหญ่ไปดัเป็นนี้เรียกว่าอะไรนะครับนี่เต่าสวงคือเป็นทียเนี่ยเป็นอนุสรณ์ของเต่าล้อเจ้าเมืองมาสร้างล้อเต่าสวงเจาเงินเต่าลอเต่าลออยู่ไหนนู่นเต่าลอนี่สร้างเมืองลอเนี่ยครับแล้วถ้าว่าเป็นรูปควานี่คือเป็นเป็นเป็นอนุสรณ์ไงอนุสรณ์อาจารย์ของเจ้าเงินเต่าลอสร้างเป็นรูปควานลูกควานอะไรแถวนี้ลูกพังหมดแล้ว

chết tôi đôi trai bảo đôi trai thích chết tôi dưới mương thành là chưa sinh sản như này là thật đây là lẩu bọn nó nung trên xuyên tôi ma được vậy nhá luôn à, rất to thế nên mới mọc rễ ra nhá thì cái rễ của nó mới trở thành cây ba cây จะให้คนปลูกจะทำเงินนี่แหละเราถั่วส่งมือชาไหมขึ้นเขามาเลยบ้านกาเลนะขึ้นเลนออกมึงรอถึงกันไปพวกเขาไปเชี่ยวหนาวอ่ะเชี่ยวอ่ะร้านเราแขกชาวญี่ปุ่นก็มึงอ่ะไทยมาสามห้องเกนเนอ่ะเท่ายังมีหลงมีเกนมีอามามีหน่วยมาตัดมาเชื่ออ่ากุ้งปลอมมาเท่าอ่ะไปชอบไปตั้งหน่อยเท่าดีหลายใกล้เท่าดีเกินเลยเนอะยกกูแขกมาฮะขอมามาตื่นเลยเนอะ มีหลาใจซอนเลยาอนรสงปวาพานยงไรหาารงไปหาเก่าเดืดต uh> uh> uh uh> uh ัวข uh> uh> uh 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 ึ้นมาานจานอป้าป้สารอะไรคะป้าสารอะ้นี่ก่อนป้าว่าเิ้นสาระเล dạ, à, có nghĩa là bảo um, mời bác kiểu nói để cho à à, à giới thiệu tôi tin kiểu này giới thiệu cho mọi người biết Đấy, bác cứ giới thiệu và tiếng của đó. mình của cô nào à, lú mương là cả trên thầy tay là phi khuẩn mà mương lo mất ừ, à, mà đà. mương lo là mới răng thì con à. răng kín nằm kín quân à. xong rồi sau bỏ tôi quay mương ở bài bài chứ con nữa tôi quay kẻ yêu phải về chức năng nữa cũng ờ. đi tôi quay biết ờ. phi khuẩn tôi quay phi khuẩn tôi quay rồi thế ông quay hỏi sau bướng hở rồi trắng bay tốt áp trắng khử nằm tốt tắt ờ. để trắng mương phá pha mương à, mương pha mương anh làm biết đó mấy anh con tên cá phải tay kể cá mương thái uh, sống phi mà còn phủ chống tăng cà phê cần บอลนี่บอลจักขลนสว่้ก็บอลบอลเอิญช่เลยอ่ะบอลนี่บอลนีลบอลตนครมึงมาก้อนมึงขนก้อนยมึงอ้นอยคูบอกมึงไปจังไปตความึงันไปจังอี้คยฝุยอี้รจังอี้มึงไปไรไแกเถานี้บอเม็ดเถเนี่เอ้ยฝุ่ยอจ๊ก่นี่ยตะเนเถนี่ออ่ีเทอสาทังนี่อันนี้ฮะ ที่ก็คือคนมุดก้นเจ้าของเต้าสวงก้นเจ้าคนใช้ของเท้าสวงเอาเป็นคนคุมตรงนี้เอ้าเนี่าอยู่นี่สารคนใช้ของเท้าเท้าสวงเป็นจุดจัดคิวจัดคิวเป็นกุ๊บกุ๊บกุ๊กุ๊บเลยมุงที่ไปก็แล้อ๋อใครมาก่อนอีโบ่จังไปไหนได้ใครผู้ไปก็แล้วอะไรนะทารวันทารวันตะตู เทวดาเทวดามนุษย์ให้เดี๋ยวจะไป